ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องไปกับสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์อีกแล้วโอ้ตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยมารีวิวเหยื่อนะมีใครจำเหยื่อกบเขียวผมได้ไหมกบเขียวผมอะวันนี้เอากบเขียวเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นตัวใหม่มารูปทรงใหม่แต่มันก็แต่มันก็ไม่เชิงว่ารูปทรงใหม่นะมันมันรูปทรงก็ปกติอะเหมือนเดิมอะแต่ว่ามันเปลี่ยนแค่รูปร่างนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแตกต่างกับตัวที่แล้วหรือเปล่า อันนี้คืออันที่ผมใช้รอบที่แล้วนะนี่อันที่แล้วผมใช้แบบนี้ครับ
Okay.
นี่ แบบนี้ ตัวนี้เลยแหละ มันเหลือตัวสุดท้ายแล้ว <coughs> นิ่มๆเลย ส่วนอันนี้ตัวใหม่จะถามว่ามันแตกต่างยังไงเดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับเดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับความต่างครับระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่นี่ครับทุกคน เห็นความแตกต่างไหมเห็นความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้ไหมครับตัวด้านซ้ายผมนี่จะเป็นตัวเก่าอันนี้จะเป็นตัวใหม่นะสีเหลืองนี่ตัวด้านซ้ายคือเนื้อยางมันจะแบบว่าเออเหี่ยวเหี่ยวหน่อย <laughs> เราดูกูใช้คำตัวนี้มันจะดูแบบว่าตัวตัวด้านขวาผมเนี่ยมันจะดูรู้สึกว่ามันจะแบบตึงๆมากกว่าเออดูดิดูขาดิอ่ะดูขา ขานี่มันจะเหี่ยวนะแต่อันนี้ขามันจะตึงๆเว้ยนี่ดู ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าตัวไหน action แม่งออกดีกว่าก็ต้องตัวนี้อยู่แล้วก็เลยเอาตัวนี้มาลองอันนี้ไม่ใช่กล่องผมนะอันนี้มันกล่องที่เขาแถมให้ตอนซื้อเลยก็ราคาสี่สิบเจ็ดบาทมั้งสี่สิบหกบาทสี่สิบเจ็ดบาทผมจำไม่ได้แล้วลองกดลองกดดูครับประมาณสี่สิบนิดๆอ่ะสี่สิบกว่าบาทอ่ะนี่ได้อะไรมั่งสี่สิบกว่าบาทได้ กล่องใส่เหยื่อหนึ่งกล่องครับแล้วก็มีเหยื่อห้าตัวยังไม่พอครับแม่งมีแถมตะขอมาให้ด้วยครับไม่ใช่ตะขอตัวเดียวนะตะขอห้าตัวนะนี่ดูมันจะมีแถมให้ทุกตัวเลยครับ คือไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอะไรทั้งนั้นครบจบในที่เดียวไอตัวนี้มันใช้ตะขอเล็กเว้ยตะขอเบอร์สองอ่ะซึ่งมันจะเล็กเล็กมากเลยนะเนี่ยตะขอเบอร์สองเว้ยก็คือคุณก็ต้องไปซื้อแยกอ่ะถ้าซื้อเป็นซองแบบนี้ ต้องไปซื้อตะขอแยกอีกเออเพราะว่าตะขอตัวมันเล็กไงมันใช้กับหนอนยางไม่ได้ปกติหนอนยางใช้ก็ใช้ประมาณหนึ่งโอเบอร์หนึ่งประมาณเนี้ยแต่ว่าตัวนี้ต้องใส่เบอร์สองนะมันถึงจะใส่ได้พอดีเลยเบอร์สองมันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่อันนี้จะเป็นตัวเล็กขนาดห้ากรัมเดี๋ยวจะตีแบบ no single rig ครับเกี่ยวเหยื่อยางแล้วก็ตีแบบตัวเบ็ดเปล่าๆเลยครับลุยกันวันนี้
Okay.
ส่วนอุปกรณ์ที่ผมจะใช้วันนี้นะ มันมาแล้วมันกลับมาแล้วอุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ก็คือแทนแทน มันกลับมาแล้วครับคันสไลด์ อุ้ยอุ้ยเอาเอาเอาเหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ยมันกลับมาแล้วครับคันสไลด์ที่ผมทำหักผมชอบคันนี้มากเลยนะเพราะว่าดูดิ มันดื๋ยๆมากเลยนะดูดิก็ชอบเลยครับผมก็เลยเอาอะไหล่ที่มีครับอันนี้ไม่ได้ซื้ออะไหล่เพิ่มอะไรเลยนะพอดีผมก็เอาคันสไลด์เนปจูนนะที่มันหักตั้งแต่รอบนู้นอ่ะเอามาประกอบเว้ยแล้วก็แม่งใส่ได้พอดีเว้ยเออความยาวเท่าเดิมเลยนะแจ๋วมากครับถือว่าดวงแม่งมาครับดวงแม่งฟุกไอ้เหี้ยแม่งซ่อมได้เฉยก็ซ่อมไม่ยากครับกาวตาช้างกับสาย พี อี เอาใส่ พี อี พันแล้วกาวตาช้างหยอดเลยเฮียบ้าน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 ซ่อมแบบบ้านๆผลออกมาน่าพึงพอใจมากครับผมก็เพิ่มไกด์ด้วยพอดีไกด์มันเหลือเห็นสีแดงๆไหม เนี่ย สายซีเซอร์ครับ <laughs> เพิ่มไกด์มาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวคิดถึงคันนี้จริงๆเลยนะ เฮีย ตอนแรกผมกะแบบเฮ้ยจะซื้อใหม่ดีป่ะวะเพราะว่าผมชอบเล่นจริงๆนะเพราะว่าคันมันแบบมันดึงๆแล้วมันดีดเหยื่อดีแล้วก็เยอะปลามันด้วยถือว่าใช้ได้เลยน่าจะนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าวัดปลาคันแม่งจะหล่นลงน้ำหรือเปล่าเหี้ยแบบตรงนี้แม่งหลุดออกมาปึ๊ด แต่ว่าตัวนี้ผมว่า action แม่งออกดีมากแน่เลยว่ะเพราะว่าขามันตึงๆเห็นไหมขาแม่งแบบเป็นทรงเลยอะนั่นดิ ขาแม่งแบบไม่เสียทรงเลยนะเนื้อยางก็ ยังยืดคือเก่ายืดเกี่ยวไม่ตรง ยืดเกี่ยวไม่ตรงเกี่ยวเบี้ยวเฉยเรียบร้อยครับดูครับพอเกี่ยวเสร็จมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ดู หน้าตาแบบหน้าแดกชิบหายครับสีเหลืองด้วย แล้วก็ลืมบอกวันนี้ผมมาคนเดียวนะส่วนหมายที่ผมมาวันนี้ก็วันนี้มาหมายแถวบ้านนะใกล้ๆวัดสวนแก้วอะไม่รู้เลยแยกบางพูมาผมเคยมากับโกบารอบนึงนะเป็นหมายลักษณะแบบว่าเป็นซอยเล็กๆเว้ยแล้วก็มันจะมีแบบว่ามันจะมีแบบ ทางเดินอย่างเงี้ย เต็มเลยนะสองฝั่งอ่ะเนี่ยฝั่งนู้นก็เดินไปได้นะตรงกลางเห็นไหมมันจะมีถนนรถผ่านอยู่มันก็เดินไปได้ครับเดิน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 ไปนู่นครับแต่ว่าซอยมันไม่ค่อยลึกนะซอยมันแบบไม่ลึกอะเนี่ยน่าจะสุดที่ประมาณนู้นอะมีหลายซอยเว้ยผมเคยมาตีโกบาสอยู่เว้ยรอบนึง ปลาไม่แดกเลยปลาแบบไม่แดกเลยอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีปลาวะหมายแม่งสวยขนาดนี้ยังไงแม่งก็มีปลากูจะเซตแบบอ่อนๆเลยเซตแบบอ่อนๆเลย ชึบ ดู action ก่อน action เป็นไงเฮ้ย action ตัวนี้แม่งดีกว่าเว้ยยังไงมันต้องดีกว่าอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู action ครับ ดู action นี่ ปึ๊บ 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 เออพอเหยื่อแม่งหยุดเว้ยมันจะคืนสภาพเลยครับขามันจะกางออกเห็นปะ เออ โอเคครับ เนื้อย่างแบบนี้ใช้ได้เลยครับเห็นไหม ขามันกางออกตลอดเลยครับเวลามันหยุดนี่เหมือนกบเลยปะเฮ้ยเหมือนกบอะอะดูกันเดี๋ยว action ก็ เคาะเคาะมานะ เคาะเคาะหยุดหยุดเคาะเคาะหยุดหยุดเลียนแบบให้มันเหมือนกบมากที่สุดครับ อันนี้น้ำหนักมันค่อนข้างเบานะต้องเอาคันที่มันแบบว่าเนี่ยคันที่มันแบบดึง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 อ่ะ <laughs> มันจะดีดเหยื่อได้ดีครับแล้วก็เคาะมันด้วยคันแบบอ่อนๆแบบเนี้ยเคาะมันดี เออไอ้เหี้ยมันติดแล้วเคาะช้าๆนะ วันนี้จะเล่นแบบใจเย็นเพราะเวลาเหลือเฟือดูดิริมฝั่งครับ ไม่มีพลาดแหละ ไม่มีพลาดครับ <laughs> เนื้อยางตัวนี้แม่งชอบติด ติดปูนติดอะไรเนี่ยติดใบไม้เงี้ยแม่งติดง่ายมากเลย เนี่ย <laughs> ดูดิไอ้เหี้ย เสียจังหวะหมดนะเจออย่างงี้ไปไปไม่เป็นเลย อืม เนี่ยเนี่ยมึงเอาอีกแล้วเนี่ย <laughs> กูตีไม่โดนฝั่งสักทีไหนเหี้ยแม่งติดใบไม้ไหนเหี้ย ตึบตึบตึบ ตึบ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 อืมอะไรเงี้ยเคาะมานิ่งๆครับเล่นช้าๆพอ ชึบ มันต้องมีสักตัวเหรอวะ แล้วทีแล้วมาแม่งไม่กัดเลยเว้ย ไม่กัดเลยอะแบบผมดมตีกับไอ้บาสด้วยเชี่ยผมยังงงอยู่เลยว่าแม่งไม่กินได้ไงยังไงโคตรแปลกอะแม่งไม่มีปลาเลยอะคนคิดว่าตรงนี้มันมีไหม <laughs> ยังไงมันก็มีเหี้ยแต่เชื่อผมแม่งไม่มีเว้ย ดูนะ เดินไปใกล้ไม่ได้นะ แม่งน้ำตื้นชิบเป่งเลยเพิ่งเห็น สวยงาม เนี่ยอย่างเงี้ยต้องแดกแล้วปะ <laughs> ต้องแดกแล้วปะเฮีย ต้องต้องแบบ <laughs> ต้องแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเนี้ยต้องต้องโดนแล้วเฮีย ไม่มีเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ใต้ต้นไม้ดู <laughs> ยังไม่แม่นเลยเว้ย เออ ระยะตีมันไม่ค่อยไกลนะ การเนี้ย แต่ว่ามันส่งเหยื่อได้แม่นนี่ครับเข้าง่ายด้วยเข้าหมายง่าย เหมาะกับหมายแบบนี้เลยครับไม่ต้องใช้ระยะ ใช้ความคล่องตัวเป็นหลัก ดิ เฮีย ได้ยังไง ได้ยังไงแม่งไม่มีปลาเฮีย ตัวเล็กๆกูยังไม่เห็นเลยนะปลาช่อนตัวเล็กๆอ่ะสูญพันธุ์เหรอ น้ำก็ไม่ได้เยอะด้วยนะ เฮีย อุ้ยระวังเบ็ดอะข้างหน้า
อนอนี่
ครับ
เอาไปกินได้
โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เอา ไม่เพราะว่ากำลังห่อเดี๋ยววันที่สามเอจะตักบาตรพระ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเยอะเพื่อนเอามาให้
อ๋อได้ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ใส่ถุงไหม
ไม่เป็นไรครับผมผมมีถุงอยู่ตรงโน้นครับโอเคผมเดินเข้ามาดูดิเฮียโคตรสวยอะไม่ไม่มีเฉย
โอ้
<sighs> ไม่ได้ปลาก็ยังดีครับแต่ได้นี่ครับสังฆทานจิ๋วครับ <laughs> เอาไปทำบุญนะเขาน่ารักมากครับแต่ว่าผมก็รู้สึกผิดนิดนึงครับ <laughs> กูถือคันเบ็ดอยู่เนี่ย <laughs> กูถือคันเบ็ดอยู่เนี่ยกูรู้สึกผิดเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าปลาไม่แดกกูเลยครับ ไม่แดกเลยครับมึงดูหมายยังสวยอะดูดิเป็นอย่างนี้จริงๆเลยแม่งไม่กินอะ งงมากเลยว่าทำไมมันไม่มีปลาวะ เดี๋ยวเราลองค้นๆดูครับมันมีแบบอีกหลายที่ที่มันตีได้นะเดี๋ยวลองลุยกัน ขอบคุณนะครับ ไปกันต่อ ว้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้เว้ยหมายแบบเนี้ย อันนี้ก็จอดตีได้ <laughs> แต่เงียบ แต่เงียบชิบหายวันนี้ไม่ได้ปลาอย่างดีครับอย่างดีอย่างที่ได้สังฆทาน <laughs> เฮีย ชึบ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 ดูหมายดูหมาย แม่งไม่แดกครับ กูเริ่มกลัวแล้ว <laughs> มันไม่มีปลาจริงๆมันไม่มีปลาจริงจังไอ้เหี้ย ถือว่าวันนี้มาเสพบรรยากาศนะครับวันนี้เย็นมากเลยแล้วแบบ น้ำสวยมากครับ น่าพักผ่อนเลยอะแบบตีชิลๆได้เลยครับไม่หวังตัวปลาครับอันนี้คำปลอบใจ กูต้องหวังตัวปลาอยู่แล้วครับเพราะผมมารีวิว <laughs> มารีวิวให้เขาครับ เหี้ย แต่ว่าหมายแบบนี้ผม ตีได้ทั้งวันเลยนะ มันแบบมันเย็นมากเลยอะ ไม่ต้องแบบไปยืนตากแดดไอ้เหี้ย แต่ข้างหน้าแม่งมีหมา เงียบกริบเลยว่ะ เงียบเกินไปแล้ว ดูดิ เหี้ยยังไม่สักตุบเลยอ่ะตีมานานแล้วเนี่ยไม่ไม่ตุบไม่ตับเลย เออดูดิมันมีปลาช่อนปะวะ <laughs> มีปลาช่อนปะวะ อืมเนี่ยโคตรสวยอ่ะมีแน่นอน แม่งไม่มี <laughs> แม่งไม่มี เหี้ย อุ้ยอะไรวะน่ะ มาแล้วแม่งแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว แม่งมาแล้วสัตว์มาแล้วสัตว์ แม่งมาแล้วสัตว์หมา หมาแม่งมาแล้วหมาแม่งแบบอืมดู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 ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ อ้าวเหี้ย ดูดิ เดินไม่ได้ปะวะ ไม่แน่อาจจะเจอตัวใหญ่ครับ <laughs> หมาทีเดียวครับหมาตัวใหญ่ไปเลยเดี๋ยวเราจะตีที่เท้ากันนะแล้วค่อยเดินเข้าไปนะไม่รู้เดินเข้าไปได้ป่ะนะ มันเป็นที่ล้างอ่ะไม่สนละกูเดินเข้าไปเดี๋ยว จะเดินเข้าไปดีกว่าครับ ขาย ประกาศขายเท่ากับว่า ยังไม่มีเจ้าของครับเราเดินเข้าไปก่อน โอ้ยหมายนี่ มามามา หมายดิยังไงก็แดก ยังไงก็แดกแต่แม่งไม่แดกไอ้เหี้ยกูรู้ชะตากรรมเลยเนี่ย <laughs> ว่ากูไม่ได้แน่นอนเลยเนี่ย ตีเหี้ยของกูเนี่ย ไอเหม็ม <laughs> เกินไป เกินไปแล้วไอ้เหี้ย หมายแม่งเหี้ยดูดิมันไม่แดกได้ยังไงมึงดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ย เฉยโคตรงงอ่ะ มันมีปลาช่อนจริงเปล่าวะแถวเนี้ย เหี้ยกูมานี่ไม่เคยโดนกัดเลยนะเนี่ยกูมาสองรอบแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย มันตี skipping ได้บอกว่าเหยื่อเนี่ยหาทำอีกแล้ว <laughs>
หืม
ยังเลยครับ มันมีปลาไหมแถวเนี้ย
มีครับ
เยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะ
เออผมว่าทำไมมันไม่ค่อยกัด
หน้าประตูน้ำไม่ค่อยกัดพี่
อ๋อ ปลามันน้อยแน่เลย
ใช่พี่
<sighs> มันมันจะเกินไปแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย แม่งพุ่งมาแดงเลยยี่นั่นแม่งกัดไม่โดนไอ้สัตว์ <laughs> อุ้ยไอ้เหี้ย กูหมดหวังแล้ว นี่คือความหวังใช่ไหมแม่งกัดทีเดียวแน่นอนครับสภาพนี้เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เอา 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 แม่งจบ สัตว์ จบ <laughs> แม่งพุ่งอย่างแรงอะแต่แม่งพุ่งไม่โดน <laughs> เย้ยเอาแม่นๆหน่อยดิวะหมายแวะหมายแวะ เรียกมันว่าหมายแวะ มีแน่นอนอะเด็ดด้วย สาธุ เฮ้ยมันมีแล้วเนี่ยแม่งน่ามีว่ะเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน เอากุญแจก่อนไอ้เหี้ย กูเสียบคาไว้อยู่ น้ำน้อยด้วยว่ามีว่ามียังไงก็มี สักตัว <laughs> สักตัวกูว่าแล้วขอสักตัว ไอ้เหี้ย ขอหน่อยก็ปี้ ขอสักตัวปี้ หลายไม้แล้วนะ นี่ สกิปปุ้ง <laughs> ได้อยู่ <laughs> เต็มลอกเลย <laughs> โอ้เต็มลอกเลย แฮว